น้องเป็นคนเจียงใหม่เจ้า แต่หน้าเหมือนหนุ่มใต้ นะคะ coconut oil ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกรด A เลยในจุดนี้หรือบางคนใช้ทานเลยลิ้นพันกันข้างในแล้ว
ใช่ firm มากเลยถ้าทานแล้ว
คือตอนนี้ก็เอวคือ สิบสองแล้วนะคะสิบสอง
โอ้โห คือทำ
เมตร หน่วยเป็นเมตรนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี ไอ ที Channel กลับมาพบกับไม่ใช่เล่น
ไม่ใช่เล่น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 แกงพูดเล่นเล่นนะคะ
เล่นเล่น เล่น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 ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวและไม่ใช่สวนมะพร้าวธรรมดานะคะ เป็นสวนมะพร้าวออร์แกนิกด้วย และวันนี้เราจะมาเปิดตัวนะคะ กับเจ้าของสวนมะพร้าวและยังเป็นเจ้าของนะคะฟาร์มเอาท์เล็ตศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชน
Oh my god
ให้คิวกับพี่ติ๊กค่ะ อยากให้พูดถึงที่มาของ
ค่ะ
Organic Outlet หน่อยค่ะ
ครอบครัวของพี่แฟนพี่เขาก็ทำสวนมะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ
สมัยก่อนน่ะราคามันตกต่ำลูกหนึ่งก็บาทห้าสิบหรือหกสลึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ก็ราคาถูกมาก เอาไปขายในตลาดก็ไม่มีคนซื้อ
ค่ะ
มาตอนหลังก็ได้แบบผู้รู้มาแนะนำว่าเฮ้ยเรามีสวนใหญ่ขนาดนี้นะทำไมเราไม่มาทำเป็นออร์แกนิกอาจารย์ของมหาลัยแม่โจ้ซึ่งเขามาแนะนำว่าคุณต้อง
อ๋อ อุ้ย
แม่โจ้จังหวัดของคุณนี่
ทำอย่างนี้เนาะ
จังหวัดเจียงใหม่น้อง
คะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนเจียงใหม่เจ้าแต่หน้าเหมือนหนุ่มใต้
โอ้ เจ้า
นะคะ
แต่พอเราทำแล้วก็ผลปรากฏว่ามันได้เรื่อยๆ และลูกค้าเนี่ยในเทรนด์ยุคใหม่เนี่ยเขาชอบออร์แกนิก
ค่ะใช่
แล้วตอนนี้คือลูกค้าเนี่ยมาหาเรา
แต่พี่ติ๊กก็ไม่ได้ขายแต่มะพร้าวนะคะ
คือไม่ได้ปลูกแค่มะพร้าว
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีผลไม้อื่นๆอีกอะไรบ้างคะ
ใช่ ฝรั่งกิมจู
อ๋อ
และตอนนี้กำลังเปลี่ยนมาเป็นฝรั่งหงเป่าซือ ใช่
ต้องออกเสียงด้วยออก
ห้องเปล่าเสือเป็นญาติกับเห็ดลิ้นจือ
เป่าสื่อ เออหงเผาสื่อ
แต่อันนี้รสชาติอร่อย แล้วก็จะมีชมพู่ทับทิมจันทร์
อ่า
แล้วก็ลำไยพวงทอง
และนอกจากนั้นกรมการค้าภายในก็ยังได้เข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วย
ใช่ก็ยังช่วยเรื่องตลาดด้วย
อ่าแล้วก็ได้ช่วยในส่วนของฟาร์มเอาท์เล็ตด้วย
ค่ะอืม ใช่ค่ะ
ที่นี่จะเน้นเป็นผลไม้สดที่ปลูกโดยชุมชนเลย
ค่ะ ชุมชนค่ะ แล้วก็มาใส่กล่องแพ็กเกจสวยงามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเก๋ไปอีก
เป็นสำหรับของฝากได
หนึ่งกลุ่มสองกลุ่มจ้า
้
ดีแล้วก็มีมีตาออร์แกนิกฟาร์มเอาท์เล็ตราชบุรี
ดีไหมดีไหม อ่
ค่ะ
ด้วย
า
ค่ะ ช่วงปีใหม่นี่ขายดีมากค่ะ
ขายดีเนาะแสดงว่าโซนนี้ก็คือ
แล้วตัวนี้ที่แนะนำก็จะเป็นตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นออร์แกนิกด้วย แล้วก็เป็นเจ
อุ้ย
สำหรับทาน
ด้วย ค่ะเป็น
อุ้ยดีจัง
soft gel ด้วย
อ๋อ
เขาใช้ในการลดน้ำหนักก็มี
ใช่ค่ะ
บำบำรุง
อืม
เนี่ยโอ้โห
ร่างกาย
firm มากเลยถ้าทานแล้ว
นี
อุ้ย
่
คือตอนนี้ก็เอวคือสิบสองแล้วนะคะสิบสอง
โอ้โห คือทำ
เมตร หน่วยเป็นเมตรนะคะ coconut oil
ค่ะ
อยากให้เอ่อทำเป็นพริตตี้นิดนึงพริตตี้น้ำมันมะพร้าว
<laughs> ในส่วนของนะฮะ coconut oil ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกรด A เลยเรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะของตราบ้านนาของเรานั่นเองในจุดๆนี้นะคะปริมาตรสุทธิที่หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรนั่นเองนะคะในจุดๆนี้เรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
ดีไหม
บำรุงผิวนะคะใช้ในการนวดในการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แบบว่าช่วยผ่อนคลายผิอยู่ด้วย
ทาหน้าท ทาตัวหมักผมได
ใช่ผ่อนคลายด้วยใช่
หมักผ้ มก็ได้เลยนะคะในจุดนี้หรือบางคนใช้ทานเลยลิ้นพันกันข้างในแล้วค่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าตอนปีใหม่อย่างเงี้ยก็จะมีการจัดกระเช้ากรมเราก็คือ
ช่วงปีใหม่ค่ะ
เนาะ
มีเวิร์กช็อปการจัดกระเช้าด้วยนะ เอาสินค้าเหล่านี้แหละมาจัด
ดีค่ะ
กินผลไม้แล้วสดชื่น
ฝรั่งอร่อยมากค่ะยายาบอกเลยว่าอร่อยมาก
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ยายาบอกเลยว่าอร่อยมาก
และกรมการค้าภายในของพี่เนี่ยได้เข้ามาช่วยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนพี่ติ๊กยังไงบ้างคะ
กรมการค้าภายในก็มาช่วยหลายอย่างเลยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเรื่องของชุมชนคือเราก็มีเครือข่ายของชุมชนด้วยแล้วเราก็
อืม
ค่ะ
ทำตลาดให้กับชุมชนด้วย
ค่ะ
ก็ได้ออกไปกับกรมการค้าภายในไม่ว่าทั้งเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
อ๋อ
เราได้เดินทางไปหลายที่เหมือนกันเพราะว่าไปเชื่อมโยงตลาดก็ได้
เมื่อสักครู่ถึง
contact จากลูกค้าต่างประเทศ
ได้ contact ลูกค้าเนี่ยผ่านจากทางกรมการค้าภายใน
ค่ะใช่ กรมการค้าภายในค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีการออกบูธมีการร่วมทำกิจกรรม
มีการออกบูธค่ะมีการออกบูธก็เยอะเหมือนกันค่ะ
พูดกันแบบง่ายๆเลยคือสินค้าเขาดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และคือเขามีภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่เขาขาด
แล้วตอนนี้เทรนด์ของต่างประเทศอ่ะก็สนใจในเรื่องออร์แกนิกมาก
ค่ะ
มากเลยเนาะ
เนาะฝรั่งเขาอินเนาะกับออร์แกนิกอะ
เพราะฉะนั้นใช่เพราะว่าฉะนั้น ผลไม้ที่เราไปเนี่ยเขาขายด้วยตัวของเขาเองด้วย
อืมดีจังเลย
นอกจากดีต่อสุขภาพแล้วเงินที่เราจ่ายไปก็ยังถึงชุมชนดีต่อเกษตรกรด้วยนะคะวิสาหกิจชุมชนก็ได้รับเงินไปหมุนเวียนถ้าเกิดใครอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรแล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะคะสามารถอุดหนุนได้ที่ฟาร์มเอาท์เล็ตโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ทั่วประเทศหรือถ้าเกิดอยากจะตรวจสอบรายชื่อนะคะก็ไปได้ที่
ใช่ ชุมชนด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมการค้าภายในค่ะ วันนี้ให้พี่ติ๊กฝากร้านกับทาง Dit Channel ไม่ใช่เรื่องของเราหน่อยละกันค่ะว่าจะสั่งซื้อของพวกนี้นี่คือได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะก็เข้าไปติดตามที่ในเพจ Facebook นะคะของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตผักและผลไม้ปลอดภัยสารพิษเพื่อส่งออกจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้สไปเป็นยังไงบ้างคะพี่พีพาเที่ยวสนุกไหมชอบไหมอร่อยมาก
โอ้ยชอบสดชื่นมากคือปกติเราก็จะอยู่แต่ในเมืองพอเราได้มาแบบชมสวนของชาวบ้านของเกษตรกรแท้ๆเนี่ย
อ่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าซึมซับบรรยากาศใช่
เหมือนชาร์จแบตชีวิตแล้วได้จาก
เป็นไงคะอากาศ
ใช่
สวน
ร้อนไหมคะ
อากาศคือเรียกได้ว่าอืม
โอ้โห
น้ำหนักลดไปเลย คือเหงื่อคือออกประมาณสารตานแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเนี่ยแหละได้มาพบเห็นว่าสิ่งที่ไปไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีออร์แกนิกฟาร์มเอาท์เล็ตแบบนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
กระจายอยู่ทั่วประเทศมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วไปหาดูซิว่าใกล้บ้านเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างแล้วอยากจะไปอุดหนุนชาวเกษตรกรชาวบ้าน
อ่า อืม ยิ่งช่วงนี้นะคะคือก็ต้องทราบเนาะวิกฤตโควิดอาจจะทำให้
ค่ะใช่
ใช่
หลายๆคนเนี่ยรายได้ลดลงนะ
ถูก
ใช่
คะ
ต้อง
ใช่
อ่ะก็ เราสามารถช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเองได้โดยเฉพาะเกษตรกรไทยนะคะให้มีกำลังใจให้มีรายได้นะคะอย่างยั่งยืนนะคะจะได้อยู่ได้ต่อไปนะคะอ่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวพี่จะให้ยาย่าฝากผลงานไข่หน่อยค่ะหนูลูก
<laughs> คือตอนนี้นะคะไปก็มีช่อง YouTube นะคะชื่อว่า สไปรท์บ้างนะคะ แล้วก็เพจนะคะชื่อว่า สไปรท์ไงที่ไหลกว้าง
เคลียร์คิวมาหาเรามาให้เรานี่คือแบบต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีมาก ๆ เลยสนุกมากค่ะ
อ่ะ ก็ไปติดตามน้องได้นะคะ น้องยาย่านะคะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ค่ะไม่ใช่เล่นๆใน DIT Channel ของเราต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อนะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แล้วก็ข้างหลังนี่ก็คือของดิฉันหมดเลย
โอ้ยไม่ใช่
<laughs>